กวด Thailand Got Talent ขอเป็นข้อมือครับ เขย่าอะไรได้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ จากทางบ้านและห้องส่งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Got ลังนก
เก่งภาษาอังกฤษไปด้วย
take take สอง take สอง take สอง
Thailand
อะไรนะ
Got Talent เย้
ครับส่วนนี้นะเราก็มีการแสดงที่มาโชว์กันหลากหลายนะครับ เต็มรูปแบบเลยนะฮะวันนี้เราก็ไม่พูดบ้างนะครับ
พูดค่ะพิธีกร
ครับวันนี้นะครับเราจะมีการโชว์ของอ่า
แซมมี่ ที จี สาม
ครับดีฮะ
ค่ะ แนะนำพิธีกร เอ้ยแนะนำกรรมการก่อนดีไหมคะ
ครับ ครับผม เราไม่บอกชื่อเราเหรอครับ ไม่รอพิธีกรแล้ว
มันดูเป็นรายการที่รู้เรื่องมากเลยนะ
ครับสำหรับผมฮะพี่เดียวรู้ธรรมครับ แล้วก็ได้
ปีโยมันเป็นกรรมการด้วย
ก็ พี่เดียวต้อง
ไอ้กรรมการ
ครับ ลืมลืม
เอกกี้เอกกี้
โอ้
ไอ้นี่มันไม่รู้ตีมันแกล้ง
ชื่อโยครับผมเอ่อโยครับ
ค่ะโยกค่ะ
เรามาดูคณะกรรมการนะครับเชิญแนะนำตัวครับ
ไม่แนะนำเลยแกแนะนำเขาสิ
อ่ะอ๋อคุณแนะนำสิ
อ้าวโยนเลย
ก็ท่านแรกนะคะก็เป็นพี่โดมค่ะ น่ารักจังเลย
พัฒนานะฮะโยนอะไรนี้รายการจริงนะฮะคนที่สองครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นพี่อ้นนะคะ
ครับตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา
ยัง
ยะ
ครับ
แล้วก็พี่ยะค่ะ
อ่า
เนี่ยมันรู้ตัวการ
ครับ วันนี้เดี๋ยวเราเราจะมีการแสดงโชว์ฮะคิดว่าวันนี้เราจะได้พบการแสดงโชว์ยังไงบ้างฮะขอคอมมทีฟจาก
มันเก่งว่ะ
คำว่าทิวแปลว่าอะไรครับ อะไรเด็กๆสารคาม
คิดว่าวันนี้จะได้เจอโชว์แบบไหนบ้างฮะพี่โดมครับ
เอามาให้ครับ
แสงกาครับ
คาดว่าน่าจะดีนะครับ แต่ถ้าไม่ดีก็คงกากไปเลย
น่ากลัว
ขอเอาใจช่วยนะคะ น้องที่จะมาแสดงค่ะ
ครับคาดว่าโชว์ที่เตรียมมาโชว์นี่น่าจะเป็นการต่อเตรียมมาเรื่องของความพร้อมเพรียงเนาะต้องการความแบบว่า เข้ามาคนเดียวครับ
เป๊ะเลย
ฮะ เข้ามาคนเดียว
อันเนี้ยโชว์ไง
อ๋อ
เดี๋ยวแชร์ไม่ได้นะ
ครับ เดี๋ยววันนี้ก็เลยเวลาแล้วครับ
ดูเลยดีกว่านะคะ ว่าแบบว่าคนที่จะมาแสดงเนี่ยเป็นไง ก็ขอให้พบกับน้องแซมมี่ ที จี สามค่ะ
ครับผมโอเคทุกคนเลยครับ
ดูมันเหมือนจงใจนะครับ มันจงใจนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแตมมี่นะคะ ที จี สามค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอ่ออยากเป็นแฟนคลับแตมมี่นะคะ ก็โหวตมาได้ที่ ที จี เว้นวรรคสามตามด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ
ทำไมไม่บอกว่าหนึ่งศูนย์
ค่ะ วันนี้ไม่สัมภาษณ์เหรอไม่สัมภาษณ์
คุณแสดงเลยครับ
นี่เป็นพิธีกรที่ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอืมร้องเพลงละกันค่ะ ชื่อเป็นเพลงเมดเล่ค่ะ มีหลาย ๆ เพลงรวมกัน
เพลงเนเล่นะ
เออขอวางเสียงแป๊บนึงนะคะ
เพลงเพลงเนเล่เหรอ
ไอติมอะนะ
น้ำมันเนสเล่ครับ
ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห้วงนาที มัน ใจ ลอยหลุดไปทันที รักแท้คืออะไรตัดสินใจพุงเรือกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักที่หอรถยนต์รักผัวไม่จนมีสตังค์ให้จ้ะรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินทางกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนใจตาใคร
โอ้ยยังยัง ยัง ยัง
ไม่สนใจ
ยังรีบกดปุ่มยัง ยัง มีนกหวีดไหม ยัง ยัง ยังไม่หยุดอีก
หมดกลับมาแล้วฮะผมการแสดงจบแล้วใช่ไหมฮะ
เหรอคะ
จบแล้วครับผมขอเสียงปรบมือเลยฮะไม่คิดจะสนุกกันเลยฮะ โอ้เป็นไม่ได้ครับการแสดงโชว์นี้ฮะไม่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเอ็กเซนทีฟอะไรนะ อะไรนะพี่เขาเรียกอะไรบัคบัคไลเยียครับ
เดี๋ยวมันลอยลอย
มันลำบากเองก็พูดภาษาไทยก็ได้ครับ
เขาเรียกอะไรปุ่ม buzzer อ่า ดีใจผมไปเลย ปุ่ม buzzer
อะไรมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเขาเรียกว่าปุ่ม
ฮะ
งั้นเดี๋ยวกรรมการคอมเมนต์หน่อยนะคะ
buzzer แล้วมันน้องผมเปล่าครับ
ดีครับดีดีดี เป็นแนวทางการเรียนรู้ที่ดีครับ
เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จาก คุณโดมครับ
คอมเมนต์แรกนะครับ
ยัง
ยังยังครับยัง ก็สำหรับโชว์เมื่อกี้นะครับ ความจริงถ้าไม่มีพรสวรรค์ก็ควรจะมีพรแสวงนะครับ นี่ไม่มีทั้งคู่ก็ไม่น่าประกวดนะครับ ครับผมแค่นี้ครับ
จริงๆนะคะ น้องเนี่ยเขาก็ทำทำได้ดีแล้วนะคะคือแต่ว่าอาจจะปรับอะไรนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ถ้าคราวหน้ามามาเจออีกทีก็คิดว่าน้องเขาจะมีอะไรปรับปรุงดีขึ้นแต่จริงๆน้องเขาก็เขาก็โอเคนะคะทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับในเรื่องของเอ่อเสียงร้องนะครับ แล้วก็ เสียงร้องเนี่ยเข้าใจว่า น้องเขาเนี่ยยังผิดคีย์ ร้องผิดคีย์อย่างเห็นได้ชัด แล้วก็
เข้าใจถูกแล้วครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อตอนนี้อยู่บนเวทีประกวดไทยแลนด์ก็เทน
อ่า
เฮ้ยฉันจะบอกคุณได้
อ่า
จะมา
กรรมการอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดูนะ
เออเออ
เออเดี๋ยวไปดูหนังเหรอกี่โมง
ไปดูใครดูใคร
เก่งเก่ง
นะในเรื่องของเอ่อเสียงร้องเนี่ยผิดคีย์อย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็อักขระวิธีการวิธีการวิธีการพูดนะในคำบางคำยังยังไม่ชัดนะครับผมแล้วก็การ entertain คนดูเนี่ยพูดได้ว่าไม่มีเลยมีแต่การ entertain ตัวเอง ตรงนี้ไม่ไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ให้ผ่านนะครับไม่ให้ผ่านนะครับผมโอเคครับ เอ่อ คุณยาไม่ไม่ให้ผ่านใช่ไหมฮะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านครับ
คุณเบสว่าไงครับไม่มีคุณ คุณเลย
หน้าเหมือนคุณติ่งกำลังจะทักเลยครับ
อ๋อก็จริงๆก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะให้ผ่าน
ให้ผ่านเลยนะ
สำหรับผมก็ชัดเจนในคำพูดครับ ไม่ให้ผ่านครับ
ไม่ให้ผ่านเลยนะ ตกรอบครับเชิญกลับบ้านเลยนะ เชิญกลับบ้านนะ วันนี้ก็